สวัสดีนักเรียนป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ จากบทที่ห้านะคะ เรื่องชีวิตใหม่ในหนังสือภาษาพาที เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ชุด สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหก ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบงานวิชาภาษาไทยชุดที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่ตรงกับความหมายที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ ซึ่งความหมายที่เขาให้มานะคะ ทั้งหมดเนี่ยมาจากคำนะคะ ในหนังสือนะคะ ในบทที่ห้า เรื่องชีวิตใหม่หน้าที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ให้ดูคำศัพท์นะคะ จากสองหน้านี้นะคะ แล้วก็เลือกนำมาเติมนะคะ ให้ตรงกับความหมายนะคะ ที่เขากำหนดให้นะคะ อย่างเช่นนะคะ ข้อหนึ่ง เขาให้ความหมายว่าผักทอดยอดนะคะ อ่ะ ครูก็ดูในหนังสือนะคะ เอ๊ะ คำไหนหน้าที่ตรงกับคำว่าผักทอดยอดนะคะ ก็คือคำว่าผักบุ้งนั่นเองนะคะ ก็เขียนคำว่าผักบุ้งลงไป นักเรียนนะคะ ก็ดู อ่ะ ดูในหนังสือนะคะว่าน่าจะคำไหนน่าจะตรงกับความหมายนะคะ ที่เขากำหนดมาให้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นใบงานชุดที่ สี่สิบสอง ให้นักเรียนเขียนคำที่เกิดจากการแจกลูกสะกดคำต่อไปนี้ พร้อมทั้งอ่านแจกลูกสะกดคำให้คล่องนะคะ ข้อหนึ่งเขาให้ฉอฉิงมานะคะ ให้ผสมกับสระเอือ แล้วก็นอหนูที่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็จะได้คำว่าฉอเอือนอเฉือน อ่ะ เราก็เขียนคำว่าเฉือนนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ อย่างข้อสอง จอจานก็เป็นจอเอือนอเจือน เราก็เขียนคำว่าเจือนนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบ สิบ ข้อนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นใบงานชุดที่ สี่สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำใหม่นะคะ ตามคำอ่านที่กำหนดให้ต่อไปนี้ อ่ะ อย่างข้อนี้นะคะ สนิท อ่ะ สนิทเวลาเป็นคำอ่านนะคะ เราจะไม่ได้เขียนเหมือนคำอ่านใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้ลงท้ายด้วยดอเด็กด้วย แล้วก็ไม่มีหอหีบนะคะ ก็เขียนใหม่นะคะ ให้ถูกต้อง แบบนี้นะคะ อ่ะ ข้ออื่นก็ทำเหมือนกันนะคะ ต่อไปก็ขยัน อ่ะ ขยันเขียนยังไง อ่ะ ก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ ใบงานนะคะชุดที่สิบสี่นะคะให้นักเรียนเลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องและได้ใจความนะคะ ซึ่งในแต่ละข้อนะคะเขาจะมีคำในวงเล็บมาให้สองคำนะคะให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำใดคำหนึ่งนะคะมาเติมนะคะในช่องว่างนะคะให้ถูกต้องอย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะน้ำใสจุดๆกระเป๋าเงินได้จึงนำไปแจ้งให้ครูประกาศหาเจ้าของอ่าควรจะใช้คำว่าอะไรคะน้ำใสเก็บกระเป๋าเงินได้หรือน้ำใสหยิบกระเป๋าเงินได้คะอ่ะเลือกนะคะ อ่ะสมมุติน้ำใสครูเลือกเป็น เก็บ อ่ะน้ำใสเก็บกระเป๋าเงินได้จึงนำไปแจ้งให้ครูประกาศหาเจ้าของนะคะนักเรียนก็ดูนะคะแต่ละข้อเขาให้คำมาสองคำนะคะก็เลือกนะคะให้เหมาะสมนะคะให้ได้ใจความนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงานชุดที่ สี่สิบห้า นะคะเขาก็จะให้ภาพมานะคะซึ่งภาพนี้ก็จะมาจากบทที่ห้านะคะเรื่องชีวิตใหม่นั่นเองให้เรานะคะดูรูปภาพนะคะและแต่งประโยคนะคะจากรูปภาพนะคะขึ้นมาทั้งหมดห้าประโยคนะคะ และใบงานสุดท้ายนะคะของบทนี้นะคะก็คือใบงานชุดที่ สี่สิบหก นะคะ บอกคำที่เกิดจากส่วนประกอบที่กำหนดให้ต่อไปนี้อ่าเขาก็ให้มาแล้วนะคะพยัญชนะสระตัวสะกดบางข้อมีวรรณยุกต์มาให้ด้วยนะคะอ่าครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะลออะกอลัก เวลาเราเขียนนะคะเป็นคำใหม่สระอะจะกลายเป็นอะไรคะไม้หางอากาศนะคะลออะกอลักเวลาเราเขียนก็จะกลายเป็นแบบนี้นะคะข้ออื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะลองทำดูนะคะให้ครบทั้งสิบข้อ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายนะคะแบบฝึกหัดนะคะชุดที่ สี่สิบเอ็ด ถึงชุดที่ สี่สิบหก นะคะในบทที่ ห้า เรื่องชีวิตใหม่นะคะ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นการอธิบายใบงานของบทที่ หก นะคะคือเรื่องมีน้ำใจนะคะครูก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ